ชีวิตการทำงานที่เมลเบิร์นหนึ่งวันนะคะสำหรับพี่จิที่เป็น Marketing Officer ของสถาบัน Trainright พี่ก็จะนั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถ tram นะคะ มาลงที่อ่าระหว่าง Collins Street กับ William Street นะคะ ก็เดินทางสะดวกมากเลยมาที่สถาบัน Trainright นะคะ อยู่ที่ สี่เจ็ดศูนย์ Collins Street นะคะ พอลงจากรถ tram ก็เดินนิดเดียวก็ถึงสถาบันแล้วค่ะ อยู่ใจกลางเมือง ซี บี ดี ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะ สวยมากๆเลย วิวหน้าต่างที่มองออกมาก็จะสวยค่ะ บรรยากาศดีนะคะสำหรับประเทศออสเตรเลียอากาศก็ดี วันนี้หนาวมากๆเลย ก็ต้องใส่แจ็คเก็ตกันหนาๆ รักษาสุขภาพด้วยนะคะน้องๆ ถ้าใครที่จะมาเยี่ยมชมสถาบันก็มาหาพี่ติได้เลย อยู่ชั้นสี่นะคะ ก็โทรนัดมาก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ก็พอถึงที่โรงเรียนแล้วมีกระจกก็ขอแต่งหน้าแต่งตัวพี่แป๋วเซอร์ไพรส์มากวันนี้พี่แป๋วกับพี่แนนทำเค้กมาให้นะคะ เนื่องจากอาทิตย์ก่อนเป็นวันเกิดพี่จิก็เอามาแจกแจกกับเพื่อนร่วมงานและก็น้องๆนักเรียนที่โรงเรียนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากหลังจากนั้นเราก็ให้สัมภาษณ์นะคะกับยูทูบเบอร์แล้วก็ TikToker สองคนนี้นะคะ ก็ยูทูบเบอร์ของพี่แนนคือ Round About Australia แล้วก็ยายแป๋วนะคะ TikTok นะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียมานานแล้วนะคะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ด้านว่าทำไมน้องควรมาเรียนออสเตรเลีย โรงเรียนของเรามีคอร์สไหนบ้าง หลังจากนั้นพี่ก็ไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนร่วมงานที่เกิดในเดือนเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงที่ออฟฟิศก็เป่าเค้กวันเกิดนะคะ ทางโรงเรียนก็จัดเค้กวันเกิดไว้ให้ เราอยู่กันน่ารักเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ก็ทุกคนก็น่ารักเพื่อนร่วมงานก็ดี แล้วก็มีหลายสัญชาติมาก ๆ เลยนะคะ Agent เอ อี เอส Street นะคะ พี่ Steve นะคะ เอ อี เอส Perth เนี่ยค่ะ มาชม Buffet Class ของ Kitchen ของครัวที่ Pack Institute ด้วยค่ะ ก็อยู่ในเมลเบิร์น ซี บี ดี เลย น้องๆ น่ารักกันมาก เรียนกันใกล้จะจบแล้ว ชีวิตการทำงานที่เมลเบิร์นหนึ่งวันนะคะสำหรับพี่จิที่เป็น Marketing Officer ของสถาบัน Trainright พี่ก็จะนั่งรถไฟแล้วก็นั่งรถ tram นะคะ มาลงที่อ่าระหว่าง Collins Street กับ William Street นะคะ ก็เดินทางสะดวกมากเลยมาที่สถาบัน Trainright นะคะ อยู่ที่ สี่เจ็ดศูนย์ Collins Street นะคะ พอลงจากรถ tram ก็เดินนิดเดียวก็ถึงสถาบันแล้วค่ะ อยู่ใจกลางเมือง ซี บี ดี ฝั่งตรงข้ามเป็นโรงแรมอินเตอร์คอนนะคะ สวยมากๆเลย วิวหน้าต่างที่มองออกมา ก็จะสวยค่ะ บรรยากาศดีนะคะสำหรับประเทศออสเตรเลียอากาศก็ดี วันนี้หนาวมากๆเลย จะต้องใส่แจ็คเก็ตกันหนาๆรักษาสุขภาพด้วยนะคะน้องๆ ถ้าใครที่จะมาเยี่ยมชมสถาบันก็มาหาพี่จิได้เลย อยู่ชั้นสี่นะคะ ก็โทรนัดมาก่อนนะจ๊ะ ค่ะ ก็พอถึงที่โรงเรียนแล้วมีกระจกก็ขอแต่งหน้าแต่งตัวพี่แป๋วเซอร์ไพรส์มากวันนี้พี่แป๋วกับพี่แนนทำเค้กมาให้นะคะ เนื่องจากอาทิตย์ก่อนเป็นวันเกิดพี่จิก็เอามาแจกแจงของเพื่อนร่วมงานและก็น้องๆนักเรียนที่โรงเรียนด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากหลังจากนั้นเราก็ให้สัมภาษณ์นะคะกับยูทูบเบอร์แล้วก็ TikToker สองคนนี้นะคะ ก็ยูทูบเบอร์ของพี่แนนก็คือ Round About Australia แล้วก็ยายแป๋วนะคะ TikTok นะคะ ก็เป็นคนที่อยู่ที่ออสเตรเลียมานานแล้วนะคะ แล้วก็ให้สัมภาษณ์หลาย ๆ ด้านว่าทำไมน้องควรมาเรียนออสเตรเลีย โรงเรียนของเรามีคอร์สไหนบ้าง หลังจากนั้นพี่ก็ไปกินข้าวกลางวันกับเพื่อนร่วมงานที่เกิดในเดือนเดียวกันนะคะ หลังจากนั้นพอมาถึงที่ออฟฟิศก็เป่าเค้กวันเกิดนะคะ ทางโรงเรียนก็จัดเค้กวันเกิดไว้ให้ เราอยู่กันน่ารักเหมือนครอบครัวเลยค่ะ ก็ทุกคนก็น่ารักเพื่อนร่วมงานก็ดีแล้วก็มีหลายสัญชาติมากๆเลยนะคะ คนที่มาอยู่มาทำงานในออสเตรเลีย สิ่งสำคัญก็คือเราต้องสามารถเข้าใจวัฒนธรรมคนอื่นนะคะ หลังจากนั้นพี่ก็เจอ agent แล้วก็พา agent เอ อี เอส Steve นะคะ พี่สตีฟนะคะ เอ อี เอส Perth เนี่ยค่ะ มาชม buffet class ของ kitchen ของครัวที่ Pack Institute ด้วยค่ะ ก็อยู่ในเมลเบิร์น ซี บี ดี เลย น้องๆ น่ารักกันมาก เรียนกันใกล้จะจบแล้ว